โอเค หนึ่ง สอง สาม เริ่ม สวัสดีชาวเกมเมอร์ ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER เกต EVA เจ้าเก่านะ วันนี้มาอยู่ในเกม พี เอส สี่ นะครับนะชื่อว่า Uncharted นะ The Nathan Drake Collection Demo นะครับ เป็นตัวรวม Uncharted ภาคหนึ่ง สอง สาม นะ แต่ว่าแต่เวอร์ชัน demo ที่ผมว่ากำลังจะซื้อมา cast หรือซื้อมาเล่นนะ หรือซื้อมาถ่ายลง YouTube นั่นเองนะแต่อันนี้เป็น demo ที่ตอนนี้ยังในโซนสามยังไม่มี ยังไม่เป็นในโซนสองนะ ซึ่งเราต้องมี ไอ ดี พี เอส เอ็น โซนสองก่อนถึงจะสามารถซื้อ เอ้ย ไปโหลดฟรีมาได้ โอเคฮะ เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า อ่า ปิด The Last of Us ก่อน Uncharted หรือว่าที่รู้จักกันในนามพี่ป๋อนะฮะ Sony Computer Entertainment Present จุบๆเกม Uncharted เนี่ยก็หลายคนก็น่าจะรู้จักแล้วเป็นการเกมที่ออกแนวคล้ายๆอะไรวะ Tomb Raider นะ การล่าหาสมบัตินู่นนี่นั่นนะ แต่หลายคนก็บอกว่าเอ้ยพี่มันมันกว่า Tomb Raider เองนะ โอเคแล้วก็ไม่เถียง ผมก็ไม่เคยเล่นนะฮะ มีให้เลือกแค่ Easy กับ Normal
Well, that was unpleasant.
You must have hit a generator. Give me a hand.
โอเคครับ รู้สึกว่า generator หรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเสียนะครับ
Nate, move!
เอ้าไม่มีซับไตเติลเหรอเนี่ย
It's no good. I'm gonna have to fix the power to get you out.
โอ้ไม่ดี เลยแบบนี้
You gonna be okay?
เดี๋ยวจะไปหา
Yeah, I wish I'd brought something to read.
ซ่อมกระแสไฟฟ้าก่อน เอา
Looks like the circuit breaker's on the top floor.
อ๋อ อยู่ชั้น บนนะ
Just sit tight, I'll take care of it.
generator อยู่ชั้นบนโอเค โหลดแป๊บหนึ่งโอเค ก็โหลดนานใช้ได้ก็ใช้ use นะ L นะในการ
Great.
move ต่างๆนะ
Power's out and the girl's trapped.
เราขอดูก่อนนะว่า option game นะ มี subtitle on นะ อะไรเนี่ย photo mode นะใส่สำหรับถ่ายรูปไปด้วยนะ เฟี้ยวเลยนะ control ก็ปรับเอานะ ใครชอบ เอ่อ ความไวของการหมุนการเล็งอะไรอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้ ของผมเอาเอาเร็วเร็วกว่านี้ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ display นะ ไม่มีการปรับอะไรกันมากมายนะไม่มีปรับกราฟิกนะ เพราะ พี สี่ เลย Audio ก็จะมีเสียง volume นะ Output นี่คืออะไร เสียงออกนะ จะเรียกว่าจะเป็น Headphone Telephone น่าเป็น Stereo Headphone นะครับ เสียงออกสอง Channel นะครับ Auto two Channel โอเคฮะ เรียบร้อย
I swear to God, if there's a zombie around the next corner.
อืม หยิบมีปืน เก้ามมครับ อืม เอา เก้ามมดีกว่า บรรยากาศรู้สึกจะอยู่ที่เมืองอินเดียนะครับ เมื่อกี้ตัวหนังสือครับเป็นที่อินเดียนะฮะ X จัม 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 เอาจัม จัมไปไหน จัมไปไหน โคตรเฟลอะ มันจัมไปไหน
Great. Power's out and the girl's trapped.
โอเค กด O พุ่งครับ
I swear to God, if there's a zombie around the next corner.
พุ่งเข้าตาม เอ้า ทำไมเสียงหาย โอเค ซับไตเติลก็ on นี่หว่า ทำไมซับไตเติลหาย โอเค ไปต่อ กดหินก่อนนะ อ๋อ ต้องดูก่อนนะ ไม่งั้นมันเกาะไม่ได้นะ โอเคครับ โยก อึ๊บ อือ อู้ช ไป ไปทางซ้ายนิดนึง โดดจึ๊บ อือหือ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเนี่ยฮะ เก็บกระสุนฮะ ตรงนี้ผมแปลกใจตรงนึงคือเป็นเป็นไม้ครับ แต่ไม่สามารถที่จะต่อยได้หรือเอาปืนกระแทกให้เป็นแตกได้ฮะ ต้องยิงเท่านั้น นี่โหลดกระสุนกด อาร์ หนึ่ง นะฮะ เสร็จแล้ว น่าจะไปทางนี้ โอเคฮะโดด ปึ๊บ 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 สุดทางฮะ กระโดดเกาะ อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย มีคนมา มีคนมา เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน อืม เกาะอย่างนี้ใช้ปืนพกไปใช้ปืนยาวไม่ได้ครับ ต้องใช้ปืนพก กระโดดไปกระโดดมาอะเจ้าอะเจ้าเอ้ย เห็นปืนไหม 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 สวัสดีครับ ดึงลงมาเลย
See ya.
โอเค บ๊ายบายฮะ เมื่อกี้รู้สึกเห็นอีกตัวหนึ่งป่ะ เอ๊ะ ไม่มีเหรอ มีกี่ตัวน่ะ
Over here!
โอ้ หลบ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 
Whoa!
เอาเฮ้ยระเบิด กด แอล หนึ่ง เป็นระเบิดนะ
Goodbye.
ไหนวะ ชิ ไหนวะ ปืนหล่นเลย
Oh, great.
โยนระเบิดไปดิ โอ้โหข้างบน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  จะตายเอา
Take cover!
หมดยัง
Yes.
ลูกซองลูกซองไม่เอา
Sweet.
ลูกซองไม่เอา เอาไปไหนปืนเราหายโอเค
Yes.
โอเคเย็ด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  ไป ตรงนี้น่ามีศัตรูนะเออเดินดีดี ยิงใครวะ โอเคครับ หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ เก็บกระสุน อืม อันนี้จะบอกว่า Uncharted ภาคนี้จะเป็นมาจาก พี สาม นะฮะ Uncharted เนี่ย
Sweet.
ใช้ เอ เค ก่อน เอามาทำไมล่ะเนี่ย มันสามารถโยนได้ไหมอยากรู้จริง อ๋อ นี่ไง โอเค โยนได้ โอเค ปืนต้องยิงไล่ข้างบนนะ เพราะปืนมันไอ้อะไรวะ ปืนมันดีด ปีนข้างบน ปึ๊บ เอ้า อุ้ยอุ้ยตกใจ อุ้ย ตกใจ บังคับไม่ดีล่วงเลยนะ อือ ทำไม ทำไมวะ มันรู้สึกมันยังแปลกๆอยู่อะ รู้สึกมันไม่กระโดดเกาะยังไงก็ไม่รู้ฮะ มันไม่เกาะ หรือต้องขึ้นสุดก่อน อึ๊บ เออ ยังไงล่ะฮะ ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย เห็น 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 ไม่มี โอเค เรียบร้อย อ๋อ
Nate, you haven't forgotten about me, have you?
อ๋อ โอเค อยู่ข้างในนี้ฮะ ไปเปิด generator
Found it.
อึ๊บ ลิฟต์ติดแล้ว มีไฟแล้ว
Oh, God.
Almost there. Come on.
มาตรงนี้ครับผม กดสามเหลี่ยมค้างไว้ เพื่อให้ตัว ละครหญิงขึ้นไปข้างบนนะ
Up she goes.
Oh, I think you're liking this a bit too much.
แม่ หาไม้เกี่ยวก็ได้ อื้อหือตกใจนะว่าถีบตอนลงนี่ เฮ้ย มีสระว่ายน้ำครับ ทำไงครับ โดดดีครับ อือหือ
<laughs> Hey, check it out. Marco.
Really?
Come on.
จักรยานมาโก้
No.
Marco.
เอาจริงดิ มาเร็วมาโก้เร็วมาว่ายน้ำกัน
Hello.
อืม โอ้โห สุดยอดฮะ น้ำสวย น้ำใส ใส ล้ำใสไหลจริงฮะ <laughs> น้ำใสจริง เห็นตัวปลาเลยฮะ ในปลาวะ เห็นตัวหิน
Fish out of water.
You are so un...
ปลาออกมาจากน้ำแล้ว <laughs> พี่ป๋อนี่ ตลกนะ ติดตลกนะ เกรียนนะ อืม เสียงไฟช็อต ไปไหนวะ หาทางอยู่ เชือกกันเหรอ ตรงนี้ออกไปได้ไหม
Okay, this way.
ออกทางนี้เหรอ มานี่ครับ
And still more climbing.
Yeah,
โอ้ ต้องปีนขึ้นมาอีก
that's usually how it goes.
อึ๊บอึ๊บดีมากฮะปีนขึ้นมาแล้วอึ๊บต้องกด X อีกทีหนึ่ง
Well, here we are.
เราอยู่ที่นี่แล้ว
Now we just gotta find the right temple.
Well, that may be easier said than done.
ต้องหาไปหาวัดฮะ
Now tell me about it. Maybe we can... Oh, bingo.
เจอแล้ว
There it is.
เป็นไง
That's the one.
Yeah, it's gotta be.
เออ
The one in the middle of all the gunfire and explosions.
Lucky us.
Nate, that's right where Lazarevic is camped. I was hoping we'd be headed in the opposite direction.
Well, desperate times, right?
Drake has been spotted in Sector eighteen.
Oh, crap. Any chance this is Sector nineteen?
Sweep the city, find him, and take him out.
เฮ้ย อือหือฮอมา
Son of a bitch. All right, time to go.
มาได้เวลาไปแล้ว
Come on, Nate, let's get moving!
เอาเอาเอาอย่างนั้นเลยเหรอ โอเคครับ กดสามเหลี่ยม โอ้โห เอาปืน เอาปืนถูอย่างนี้เลย อือหือ ไป
Damn it. How the hell do we get across?
ไปยังไงเนี่ย ทางขาด อ๋อ นี่ไง อึ๊บ
Oh, God, be careful.
อือหือเอางั้นเลย นานไง ฮอมา
Holy shit.
Here, I've got you. Give me your hand.
Just go!
โอเค ไปเลย ไปเลย ไปเลย
I'm right behind you, go!
อึ๊บเชี่ยอื้อหือเกาะทันพี่ป๋อคุณรอด โอ้กระเด็นลงไปเลย
Get down.
เฮ้ย มานี้โดดแล้ว อือหือโอ้เกาะได้ไหม
Damn, I'm a good shot.
โอเคไป เปลี่ยนทำไมแล้ว อืมไป ลงไปข้างล่างนี้ อื้อหือปืนจะหมดแล้ว
You okay?
โอเคป่ะ
Yeah, never better.
โอเค ไป อือหือ โอ้โห ลบ สี่เหลี่ยมต่ออืมอืมอืม กดสามเหลี่ยมครับ สี่เหลี่ยมต่อที่ อืม เฮ้ย เปลี่ยนกับแม็ก เวียนกำปืนหมดแล้ว เก็บกระสุนนะ สี่สิบนัดพอไหมเนี่ย ลงลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์
No, no, no. Not the elevator.
เอาใช้วิลิฟต์ไม่ได้เหรอโอเคดีดีดี มานี้มานี้โอ้โหอื้อเลย อุ้ย ชักนินจากกออะไรอีก อือ โอ้ยฮอ
What the hell are they doing?
This isn't good.
มันทำอะไรวะ มันไม่ดีแน่เลยถ้ามันที่มันทำอุ้ยโอ้แครบ ชิบหายละมายิงตึก มันกาพังตึกเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โหพังตึกก็จะพังมึงก็จะมา
Going down! Oh, wait a minute here.
อืม เดี๋ยวก่อนนะ โต๊ะทับไต ว้าวกูปวดหัวเลย
What the hell are they doing?
This isn't good.
อือหืออือหือ
Going down!
โอ้ โอ้
Whoa, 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 whoa!
โอ้โห
Jump!
โดด อือหือยังรอดมาได้
<laughs> We were we were almost in that. <laughs>
มีปืนอีกไหมเนี่ย กระสุนไม่มีเลย
This way, come on.
มานี่มานี่ วิ่งได้ไหมเนี่ยพี่ป๋อ
Guess we caught this hotel in the down season, huh?
Come on.
อืม โอเคทางนี้ไปไม่ได้แล้ว น่าจะไปทางนี้นะฮะ ข้ามจากอีกฝั่งนู้น โอเค ข้ามมาได้แล้ว
Look out!
อู้หูอะไรวะ เมื่อกี้โดนอะไรก็เต็มหัวเลย อือหือปืนระเบิด ระเบิดคามือ โอ้โหเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค หมดยัง เอ้า โดดทำไมเนี่ย ผมเพิ่งเห็นบันไดครับ โอเคเรียบร้อย นี่ครับตรงนี้ครับเพิ่งเห็นนะ
A bridge.
หมุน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 
Sweet.
Yeah, tell me about it. The resistance fighters built it right across the river.
สะพาน หวานหมูเลยครับนี่
Lucky for us.
ไปไปดิ เอาคืนเอาคืน โอเค เอา
That's gonna help.
ไปไหนไปไหนไปไหน
That's what I'm talking about. Ah, sweet.
กระสุนปืน อืม ตัวนี้ไม่มี
Nate, look out!
Whoa!
เฮ้ยอือหื อ
This guy doesn't give up! Get down! That's what I'm talking about!
ฮึบ ลบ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  ไหนวะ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  เอาไปไหนวะ อือหือ เพื่อนเล่นครั้งแรกต้องเข้าใจนิดหนึ่ง
That's what I'm talking about!
ไหนวะ อิช อืม เฮ้ยอยู่ไหนวะ
That's what I'm talking about!
โอเค ใส่กระสุนแป๊บนึง ไหนวะฮออยู่ไหนวะ อืม อือหือหลบอีก รอข้ามฝั่งก่อน กระสุนไม่มีแล้ว ข้ามฝั่งข้ามฝั่งข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งข้ามฝั่งข้ามฝั่ง เติมซุนแป๊บ เรียบร้อย <sighs> จบแล้วครับผมก็ตัว demo นะฮะกว่าจบก็เล่นยากเหมือนกันนะ สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นนะก็ เดี๋ยวรอตัวเต็มมานะจะเล่นให้ดูนะครับผม